มีเพียงสิ่งเดียวในจักรวาลที่คุณสามารถควบคุมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตัวคุณเองค่ะ เริ่มเปลี่ยนชีวิตด้วยการสร้างนิสัยเล็กๆ อันนี้นะคะจากหนังสือ Atomic Habit สำคัญที่สุดเลยทางวิทยาศาสตร์หรือกฎจิตวิญญาณ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะสร้างให้คุณประสบความสำเร็จได้ในทุกๆวันนั่นคือ เกิดจากนิสัยเล็กๆของคุณให้สำเร็จอย่างง่ายๆด้วยนะคะในทุกๆวันค่ะ เทรนตัวเองให้เป็นคนที่สร้างนิสัยเล็กๆ ที่คุณอยากจะเปลี่ยนนิสัยของคุณ ด้วยวิธีง่ายๆ และทำมันทุกๆวันสะสมมัน เมื่อคุณทำสำเร็จแล้วให้ภาคภูมิใจกับตัวเองเสมอทุกครั้งนะคะ และจิตใต้สำนึกจะรับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ ซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วนิสัยของคุณก็จะเปลี่ยนไป คิดจะเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนระดับจิตวิญญาณนะคะ เปลี่ยนชนิดแบบว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมากขึ้นในทุกๆวัน และสำคัญคือใช้ชีวิตที่ตรงตามจุดประสงค์ของเราเอง อย่างแท้จริงชีวิตจะมีความสุขในทุกๆวัน ทบทวนนะคะ กลับไปนะ คิดว่าจุดประสงค์ของชีวิตของเราที่เกิดมาเพื่ออะไร เราอยากมีชีวิต แบบไหน อยากมีจุดประสงค์เป้าหมายชีวิตเป็นแบบไหนนะ เขียนมันออกมานะคะ หนึ่งวิธีที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างทรงพลังในทุกๆวัน คือคุณรู้ว่าจุดประสงค์ของชีวิตที่คุณตื่นขึ้นมาเพื่ออะไร และเป้าหมายมีอะไรบ้าง เมื่อรู้แล้วก็คือโฟกัสกับตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆวัน ทุกด้าน ทุกทางด้วย ตัวเราได้ด้วยตัวเองนะคะ และคนอื่นก็ได้ด้วย เมื่อเราได้ด้วยแล้วหมายถึงว่าเมื่อเราทำตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันเราอะตัวเราอะได้ด้วยแน่นอน และคนอื่นก็จะรับอิทธิพลจากเราไปด้วย มันคุ้มค่ากับการลงทุนในการเปลี่ยนชีวิตนะ ทบทวนจุดประสงค์การของการมีชีวิตของเราในทุกๆวันนะ ชีวิตจะมีพลังมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันแน่นอน อัลลอฮ์และพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราเสมอทุกลมหายใจเข้าออก ลมหายใจใหม่ชีวิตใหม่ ท่องกับตัวเองว่าฉันมีชีวิตใหม่ แล้ว ในสมองฉันไม่มีอดีต และไม่มีอนาคต มันมีแค่ปัจจุบัน โฟกัสณปัจจุบันแล้วก็ทำมันให้ตรงตามจุดประสงค์ของชีวิตของคุณ เป็นกำลังใจให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างดีงาม กล้าหาญทรงพลัง ยอดเยี่ยมในทุกๆวัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ